คุณเคยรู้สึกไหมว่า เดินอยู่ในสวนสาธารณะเพียงลำพัง แต่มีบางอย่างจับจ้องคุณอยู่ ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิท แล้วเงามืดแปลกประหลาดปรากฏอยู่เบื้องหน้า คุณจะทำอย่างไรถ้ารู้ว่ามีบางสิ่งตามคุณโดยไม่เห็นใคร วันนี้ผอมาจะพาไปสัมผัสช่วงเวลาแห่งความสงบที่กลายเป็นความหวาดกลัว สวนสาธารณะที่คุณคิดว่ารู้จัก กลับซ่อนความลึกลับที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ขีดขีดขีด วันนี้อากาศสดใส แสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านต้นไม้ใหญ่ ฉันเดินเข้าสวนสาธารณะด้วยความสงบ ลมเย็นพัดผ่านผมของฉัน เสียงนกร้องก้องอยู่รอบๆ สนามหญ้าเขียวขจีทอดตัวไปไกล เด็กๆกำลังเล่นบอลด้วยเสียงหัวเราะสนุกสนาน ฉันเลือกมุมนั่งใกล้สนาม น้ำใสสะท้อนแสงแดดเป็นประกายระยิบระยับ กลิ่นดอกไม้ลอยมาแตะจมูก ทุกอย่างดูเรียบง่ายและสงบ แต่เมื่อฉันมองไปที่เส้นทางเดินเล็กๆ ฉันเห็นเงาที่เคลื่อนไหวอย่างผิดปกติ ไม่มีใครอยู่แถวนั้น แต่เงานั้นคล้ายคนเดินเข้ามาใกล้ หัวใจฉันเริ่มเต้นแรง ทุกเสียงรอบตัวดูดังขึ้น ฉันเริ่มเดินช้าๆเพื่อตรวจสอบ เท้าแตะพื้นหญ้าเบาๆ ฉันได้ยินเสียงใบไม้กรอบแกรบเบาๆ เหมือนมีใครเดินตามฉันทุกย่างก้าว แสงแดดเริ่มสลัวลงเพราะเมฆหนา อากาศเย็นขึ้นอย่างกระทันหัน ฉันหันไปมองเบื้องหลัง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ฉันกลืนน้ำลายด้วยความตึงเครียด เสียงน้ำสาดกระทบฝั่งดูเหมือนดังขึ้น ฉันรู้สึกว่ามีสายตากำลังจับจ้องอยู่ ฉันเดินต่อไปช้าๆ จิตใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา ฉันพยายามหาที่หลบ แต่ทุกมุมสวนดูเหมือนซ่อนอะไรไว้ ใบไม้สั่นไหวราวกับมีลมที่ไม่มีอยู่จริง ฉันได้ยินเสียงหายใจเบาๆข้างหลัง ฉันหยุดยืนอยู่ตรงทางเดินเล็กๆ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา ทุกอย่างรอบตัวดูสงบเกินไป แต่สายตาของฉันรู้สึกถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ ลมพัดเย็นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พัดมาพร้อมกลิ่นคลักคลุ้งของดินเปียก เหมือนฝนจะตกลงมาโดยไม่รู้ตัว ฉันก้าวไปอีกก้าวหนึ่ง เสียงหญ้ากรอบแกรบใต้เท้าดังชัด เหมือนใครสับเท้าตามหลังฉัน ฉันหันไปแต่ไม่มีใคร ฉันเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เส้นผมบนแขนลุกชัน และขนลำตัวเหมือนตั้งขึ้นเอง ฉันตัดสินใจเดินเข้ามาใกล้สนาม น้ำใสนิ่งสงบแต่มีบางอย่างสะท้อนในนั้น ฉันเห็นเงาคนปรากฏในน้ำ แต่เมื่อฉันมองตรงไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ฉันกะพริบตา หัวใจเต้นแรงขึ้น มือเย็นเฉียบชื้นชื้น ฉันพยายามเรียกสติ แต่ความเงียบรอบตัวทำให้รู้สึกอึดอัด เสียงนกร้องที่เคยสดใส ตอนนี้ฟังเหมือนเสียงสะท้อนแปลกประหลาด ฉันเริ่มหันมองไปรอบๆ ทุกต้นไม้ทุกมุมสวนดูเหมือนเคลื่อนไหวเอง เงามืดยาวและสั่นไหวอย่างไม่เป็นธรรมชาติ ฉันเดินไปใกล้ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้สูงและโค้งกว้าง เงามืดใต้โคนต้นดูเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับจ้อง และเหมือนมีลมหายใจร้อนเป่าที่หลังคอ ฉันหันไปเร็วๆ แต่ยังไม่มีใคร ฉันเริ่มก้าวถอยหลัง แต่เท้าฉันเหมือนติดอยู่กับพื้น เหมือนแรงบางอย่างดึงฉันไว้ ฉันพยายามเอื้อมมือไปแตะสนาม หวังจะมั่นใจว่านี่คือความจริง แต่สนามสะท้อนเพียงเงาของฉันเอง แต่เงานั้นขยับต่างจากตัวฉัน ฉันถอยออกมาช้าๆ เสียงหายใจที่ไม่ใช่ของฉันดังก้องอยู่รอบตัว ฉันกลืนน้ำลายด้วยความยากลำบาก ทุกก้าวที่ก้าวไปเหมือนทุกอย่างช้าไป โลกเหมือนถูกดึงเข้ามาใกล้ และฉันเป็นเพียงจุดเล็กๆในความมืดที่ซ่อนอยู่ ฉันวิ่งหนี เท้ากระแทกพื้นหญ้า ใบไม้สั่นสะเทือนตามจังหวะ แต่เหมือนสวนนี้กว้างใหญ่เกินไป และทุกมุมซ่อนเงาที่ไม่เป็นมิตร ฉันหันซ้ายขวา มองหาใครสักคน แต่ไม่มีใครอยู่เลย ฉันหยุดหอบ พยายามฟัง ทุกเสียงเงียบสนิท แต่แล้วฉันได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ตามหลังฉัน ฉันหันไปอย่างรวดเร็ว ยังไม่มีใคร แต่หัวใจฉันรู้สึกถึงความใกล้ เหมือนใครยืนอยู่ใกล้มากกว่าที่ตามองเห็น ฉันก้าวไปอีกครั้ง แต่สัญชาตญาณบอกฉันว่าฉันกำลังเข้าใกล้บางสิ่งอันตราย ต้นไม้และพุ่มไม้รอบตัวเหมือนยืดขยาย เงามืดเคลื่อนไหวตามทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ฉันได้ยินเสียงหายใจหนักใจหนักอีกครั้ง แต่ครั้งนี้อยู่ข้างหู ฉันสะดุ้งจนแทบล้ม ฉันหมอบลง พยายามซ่อนตัว สายตาสอดส่องผ่านใบไม้ แต่สิ่งที่เห็นทำให้ฉันเย็นวาบ เงานั้นยืนอยู่ตรงทางเดิน สูงและดำมืด ไม่มีใบหน้าแต่ฉันรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองฉัน ฉันไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ ฉันตัดสินใจวิ่งเต็มแรง เท้ากระแทกพื้นหญ้า หัวใจเต้นเหมือนจะระเบิด เสียงฝีเท้าตามหลังฉันดังชัดขึ้น ฉันมองหาเส้นทางออก และเห็นประตูสวนเล็กๆ อยู่ไกล เหมือนเป็นทางรอดเดียว ฉันวิ่งเข้าไปใกล้ แต่แล้วเงามืดเคลื่อนเข้ามาใกล้รวดเร็ว ความรู้สึกหนาวเยือกไหลเข้ากระดูกสันหลัง ฉันมองไปรอบตัว ทุกอย่างเหมือนสวนที่ฉันรู้จัก แต่ทุกเงามืดและเงาสะท้อนแปลกประหลาด ฉันกระโดดผ่านประตูสวน ลมหายใจฉันหอบหนัก ร่างกายสั่นเทา ฉันหันกลับไปมอง สวนกลับมาสงบเหมือนเดิม เด็กๆเล่นบอล นกร้องเหมือนทุกอย่างเป็นปกติ แต่ฉันรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่แอบซ่อนอยู่ ฉันยืนอยู่ตรงนั้น พยายามทำใจสงบ แต่สายตาของฉันยังเห็นเงามืดบางอย่างจางๆ ซ่อนอยู่ระหว่างต้นไม้ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันเห็นจริงหรือไม่ แต่ความรู้สึกเย็นวาบและลึกลับยังคงอยู่ ฉันก้าวออกจากสวน แต่ในใจยังรู้สึกถึงสายตาที่ตามฉันมา และความสงบภายนอกสวนไม่อาจลบความหวาดกลัวในใจฉัน ฉันสัญญากับตัวเองว่าจะไม่กลับไปอีก แต่บางส่วนของฉันอยากรู้ว่า สิ่งที่ฉันเห็นในวันนี้คือความจริงหรือเพียงภาพหลอน ฉันเดินออกมาจากสวนด้วยก้าวช้าๆ ใจยังเต้นแรงและร่างกายสั่นอยู่บ้าง แต่ความสงบเริ่มกลับเข้ามาในหัวใจ แสงแดดส่องผ่านใบไม้ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวอบอุ่นขึ้น ฉันหยุดมองกลับไปยังสวน เด็กๆยังคงเล่นกันอย่างสนุกสนาน นกร้องทักทายเหมือนทุกอย่างเป็นปกติ สวนกลับมาสงบเหมือนเดิม ไม่มีร่องรอยของเงามืดหรือเสียงแปลกประหลาด ฉันถอนหายใจยาว ความหวาดกลัวค่อยๆลดลง แต่ความทรงจำของความรู้สึกแปลกๆยังอยู่ เหมือนเงามืดนั้นไม่เคยหายไป แค่ซ่อนตัวอยู่ในมุมหนึ่งของสวน ฉันก้าวเดินไปยังถนนด้านนอก ความสดชื่นของลมและแสงแดดช่วยปลอบประโลมใจ ฉันยิ้มกับตัวเองเบาๆ และรู้สึกถึงความอ่อนโยนของโลกที่แท้จริง แม้จะเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาด ฉันก็ได้เรียนรู้ว่า บางครั้งความลึกลับและความไม่แน่นอนก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และการเดินผ่านช่วงเวลาที่น่ากลัวทำให้เราเห็นคุณค่าของความสงบและความปลอดภัย ฉันมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เมฆสีขาวลอยเบาๆ แสงแดดส่องลงมาอบอุ่น ฉันย่อตัวลงสูดลมหายใจเต็มปอด และก้าวต่อไปด้วยความสงบ รู้สึกว่าทุกอย่างในวันนี้ แม้แปลกประหลาดและน่ากลัว ก็ได้ทิ้งบทเรียนที่งดงามไว้ในใจ